จากการ
เอาละครับผู้ชนะ
แวว
แล้วก็จะแวววาว .วังพรหมครับผม
อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
แสนแปดครับ
แสนแปดโอ้ยเลิกเลยไฟนี้ครับผมน้องเลิกเลยครับผม
เลิก มันมันถูกหวยเลยนะมาแทนแล้วก็ได้แสนแปดนะ
ครับ
เป็นไงดีใจไหมน้องวันนี้
ดีใจครับ
คิดไหมว่าเราสองยกนี่เราสามยกนี่เราเป็นรองเยอะถึงราคาถึงแบบเกือบสิบหนึ่งแปดหนึ่งอะเนาะ
ครับเป็นเป็นรองเยอะครับเป็นรองประมาณสิบหนึ่งได้ครับ
เรา คิดไหมว่าตัวเองจะกลับมาได้ไหม
ก็ไม่คิดครับแต่สู้ครับสู้เดินทำครับเพอลูกพี่ลูกพี่เล่นเยอะ
ออกมา ออกมายกสี่นี่เราตั้งใจมาต่อยหมัดเลย
ใช่ครับต่อยต่อยท้องต่อยหน้าครับขอขอให้เดินต่อยครับ
หมัดอย่างเดียวก็ช่วยได้ชั่วโมงนั้นนะครับ
ครับ
เป็นไง พอเราได้อ่ะได้ต่อยหมัดแล้วเขามีอาการยกสุดท้ายในทางพี่เลี้ยงเทรนเนอร์เขาบอกว่าไง
บอกบอกพอให้ไปต่อประมาณสิบสิบหนึ่งได้ครับหมดหมดยกสี่ก็บอกพอครับ
อ่า หมดยกสี่ต่อสิบหนึ่งได้เนาะ
แล้วก็บล็อกหมัดบล็อกศอก
ก็ออกมาคุมเกม สบายเลย
เรารู้ตัวกี่วันเนี่ยเรา
วันนี้ครับ
เพิ่งรู้วันนี้เลย
ครับตอนตอนวันตอนตอนเที่ยงครับรู้ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงเรารู้ตอนเที่ยง
ครับ
โทรให้มาชกเลยแล้วปกติเราเราเราซ้อมอยู่ไหมเราทำร่างกายอยู่ไหม
ครับ ซ้อมครับซ้อมซ้อม
โปรแกรมเดิมเลยเราจะต่อยใครอะ
ไม่มีครับแต่ซ้อม
แต่ว่าทำร่างกายไว้เนี่ยตลอด
ซ้อมให้เพื่อนซ้อมให้พี่ครับปั้มให้เพื่อน
วันนี้ก็เหมือนได้โบนัสเลยนะ
อ่ะ
ครับ
โอเค สุดท้ายเขาขอบคุณขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอบคุณพี่เชียร์ครับแล้วก็ขอบคุณพี่บอลครับอาชีพมาแปดหมื่นครับ
โอเคนะครับนี่ก็บรรยากาศ
แล้วก็บอลล็อกอีกแสนหนึ่งครับ
โอเค
หลังเกมผู้ชนะ
ไปดูแอ๊ดเทวดากันหน่อยหายเหนื่อยยังน้อง เป็นไงเกมเกมเกมเรานี่มันเป็นยังไงครับ
เร่งไม่ขึ้นครับรถเยอะตอนเช้า
อืม
อืมจังหวะนั้นรู้ตัวไหมว่าก่อนที่จะโดนหมัดนั้นเนี่ยเราได้เปรียบเขาหลายหลายช่วงตัวพอสมควรเลยนะ
รู้อืมล้ารถเยอะตอนเช้า
อืม รถเช้าตอนเช้ารถเยอะทำให้โดนโดนเมื่อกี้นี่ทำให้มีผลไหม
ครับ เร่งไม่ขึ้นครับ
อืมเสียดายไหมอะ
เสียดายครับ
อีกนิดนึงจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่ว่ามาโดนหมัดฮุกขวาเมาไหมตอนนั้น
ก็มึนๆนิดหน่อยครับ
แต่มันช็อตไปเรื่อยๆเราช็อตไปเรื่อยๆเลย
ครับ โดนท้องแล้วช็อตครับ
อืม
ก่อนที่ก่อนที่เราจะโดนหมัดนั้นเนี่ยเรามั่นใจไหมว่าเราสามารถชนะได้
ก็มั่นใจครับก็คุมอยู่แล้วครับ
มั่นใจ
รูปเกมมันก็ไปในทางที่ดีแล้วมันเข้าเกมเข้าแผนของเราแล้ว
ครับ
จังหวะนั้นเราเราเราประมาทหรือว่าเราเราหลวมมือตกขัดหล่นหรือมันยังไงจังหวะนั้น
ก็ มือตกนิดหน่อยครับ
อืมพอมือตกทำให้แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็พยายามจะต่อยท้องต่อยหน้าเรานะ
ครับ
จนสุดท้ายมาพลาดจังหวะนั้นจนได้
ครับ
แล้วทำให้แพ้ในวันนี้เลย
ครับ
ผู้ชกวันนี้เรามาเป็นไงบ้างแมว
เขามาไม่ค่อยดีเท่าไรครับ แต่เราก็ลดเยอะตอนเช้า ตอนแรกเขาถอนออกจากรายการไปแล้วครับ
อืม
แจ้งสองรายการไปแล้ว
ลดกี่ปอนด์นะตอนเช้า
สี่ปอนด์ครับ
สี่ปอนด์แล้วทำทำคือเขายกออกไปแล้วแต่ว่ามวยถอนกันเยอะอย่างที่เห็นก็เลยดึงเรากลับเข้ามา
ครับ
เดิมทีเราต่อยกับแก่นอุบลใช่ไหม
ครับ
พิกัดนี้ไหม
ร้อยสิบสามครับ
แล้ววันนี้เราต่อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
นี่สอง
ดีขึ้นมาวันมันก็มีผลนะน้องนะ
ครับ เพราะว่าตอนเช้าเราลด
เราทำได้แล้วร้อยสิบร้อยร้อยแต่ร้อยสิบสามเลย
ครับ
แล้วก็มากินขึ้นมาอีก
ครับ
เสียดายไหมนี่
เสียดายครับ
มีมีอาชีพไหมนี่
มีสามหมื่น
อืมนี่ก็ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างอะเนาะ
อยากขอโทษเฮียสุรัตน์แล้วก็อาจารย์ช้างเผือกที่ทำไม่สำเร็จครับ
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ
สู้ต่อไปน้อง
ครับขอบคุณครับ
ครับผม